รู้คำและเข้าใจความหมายของคำ โดยวิธีแจกลูกสะกดคำ ตามมาตราแม่กอกา และมาตราตัวสะกด
วันนี้เสนอคำในมาตราแม่กอกา สระเสียงยาว อักษรกลางผันได้ห้าเสียง มีสี่รูป จอจานประสมกับสระอัว สะกดคำอ่านว่า จออัว จัว จออัว จัวไม้เอก จั่ว จออัว จัวไม้โท จั้ว จออัว จัวไม้ตรี จั๊ว จออัว จัวไม้จัตวา จั๋ว ผันเสียงได้ดังนี้ จัว จั่ว จั้ว จั๊ว จั๋ว
คำที่มีความหมายมีสองคำคือ จัว จั่ว คำว่าจัว เป็นคำนาม หมายถึง สามเณร คำว่าจั่ว เป็นทั้งคำนามและคำกริยา คำว่าจั่ว ที่เป็นคำนาม หมายถึง เครื่องขนเรือนที่ปิดด้านสกัดหลังคาสำหรับกันลมและแดดฝน มีรูปเป็นสามเหลี่ยม คำว่าจั่ว ที่เป็นคำกริยา หมายถึง ลากไพ่จากกองมาเปิด เปิดไพ่ในกอง จากหนังสือคู่มือการเรียนการสอนภาษาไทย โดยวิธีแจกลูกสะกดคำ ด้วยความร่วมมือของสถานีวิทยุมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และโครงการ Nangsuedee โดยอาจารย์ทวีศักดิ์ อุ่นจิตติกุล